ทำงาน
ทำงานจริงเหรอ
มันมีหนี้ไงเออ
คุยอะไรกันดีครับ <laughs> คุยอะไรกันดี จ้า
อ่ะพี่เต๋าล่าสุดไป วันเกิดพี่แจ็คมา
วันเกิดพี่แจ๊คเป็นยังไงบ้างครับ
เป็นยังไงบ้าง moment เล่า moment หน่อย
โอ้โหสนุกมากครับแล้วก็ได้ไปเจอพี่แจ็คหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วอะไรเงี้ยครับก็เขาชวนไปนะครับผมก็เลยบินไปที่ภูเก็ตเลยล็อกคิวล่วงหน้านานมากอะไรเงี้ยครับว่าเอ้ยเดี๋ยวไปร่วมงานฉลองเขาหน่อยอะไรเงี้ยครับเขาครบ30ปีนี้
อืม
แล้วพอไปถึงที่นี่โอ้โหเต็มที่ทุกคนสนุกสนานกันมากเลยนะครับแล้วก็ได้เจอเพื่อนๆเขาด้วยเขาเพื่อนๆเขาก็มาจากต่างประเทศกันเยอะเหมือนกันเขาก็แบบเหมือนเหมาทริปให้กับเพื่อนๆเลยเหมือนเป็นโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งเป็นคลาสไปทำกิจกรรมต่างๆก็3 วันจัดเต็มไปเลยครับ
อืม
ใช่ครับสนุกมากครับแล้วพี่แจ๊ค ก็น่ารักครับแล้วก็ดู happy ดูมีความสุขแล้วก็แบบเขาดีใจอะไรเงี้ยครับ
จริงๆเขาแจ้งคิวเราไว้ล่วงหน้านานนานแล้วไหม
ครับ จริงๆเป็นทางแฟนผมอะ <laughs> เป็นทางคุณแฟนเขาจัดการให้หมดเลยว่าล็อกคิวผมก็งงล็อกคิวอะไรอ๋อ birthday พี่แจ็คสันอะไรเงี้ยครับก็ แฟนก็ไปจัดการทุกอย่างเรียบร้อยอะไรเงี้ยล็อกคิวนานเหมือนกันนานเหมือนกันครับใช่ครับ
พูดคุยอะไรกันบ้างกับพี่แจ็คบ้างครับ
เขาก็จะแซวเราก่อนเห็นหน้าของเขาแซวเลย
เออ
บอกอุ้ย ผมดู IG อยู่นะอะไรเงี้ยดู คุณมีวินัยมากนะหุ่นของคุณอะไรเงี้ยแบบคุณเซ็กซี่มากเลยอ่ะ ชอบมากเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมาชมชื่นชมหุ่นเราอะไรเงี้ยครับ
ใช่หลายคนก็แซวว่าเป็นคนไทยคนหนึ่งไปแล้วพี่แจ็คอะ
โอ้โหพูดไทยเก่งมากนะใช่ครับแล้วเขาก็ดูรักเมืองไทยมากเลยก็แซวอยู่ว่าเมื่อไหร่จะซื้อบ้านที่เมืองไทยเออเขายัง อะไรเงี้ยครับแต่เขาก็ติดตามเราใน IG อยู่ตลอดเวลาเราก็รู้สึกเอ้ยเออพี่แจ็คเขาก็ติดตามผลงานเรานะอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกดีใจแล้วก็พูดคุยกับเขาครับ
ก็คือเจอทุกครั้งพี่แจ็คก็คือน่ารักทุกครั้งเลย
น่ารักทุกครั้งแล้วเขาก็แบบเหมือนเขาก็รู้อะว่าแบบเราทำอะไรบ้างทั้งผมทั้งพี่กอล์ฟทั้งน้องไทแทนอะไรเงี้ยครับก็จะมาคุยเรื่องนี้ก็จะมาแซวๆกันซะส่วนใหญ่แซวเรื่องหุ่นก็จะมา จับขอจับตลอดเลยอะไรเงี้ยเออครับ
เราเตรียมการ์ด เขียนการ์ดไปให้เขาเหรอครับพี่
ผมใช่ครับเพราะพี่แจ็คเขาชอบอ่านใช่ไหมเราก็ เขามีทุกอย่างอยู่แล้วเราก็ไม่รู้จะซื้อของอะไรแบบแพงๆให้เขาเราก็ไม่ต้องเราก็ซื้อให้แบบเป็น เทียนหอมแล้วก็ ด้วยความพิเศษก็คือเขียนการ์ดให้เขาให้เขากลับไปอ่าน อะไรเงี้ยแล้วพอเรามอบของให้เขาเขาบอกเขาชอบมากเลยเขาสะสมเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็พอเขาเห็นการ์ดเขาก็ตื่นเต้นดีใจบอกอุ้ยเอ้ยเขียนการ์ดมาด้วยเหรออะไรเงี้ยซึ่งเขาชอบอ่านอยู่แล้วเขาชอบเก็บอะไรเงี้ยเวลาอ่านเวลาแฟนคลับเขาเขียนให้เขาก็จะชอบอ่าน
อืม
เขาก็เลยแบบเออเราก็เขียนไปให้แล้วก็บอกเอยเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเก็บไปอ่านที่บ้านอะไรเงี้ยครับ
เออเออ
ใช่
ไปเปยใช่ไหมครับอวยพรมาว่ายังไงบ้างสำหรับเบบี
ก็เกี่ยวกับ
30 กะรัตยังแจ๋ว
<laughs> ก็ขอให้เขาสุขภาพร่างกายแข็งแรงอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ประสบความสำเร็จต่อไปเรื่อยๆแล้วก็เขียนว่ารู้สึกว่าเออดีใจนะที่ผมได้มารู้จักกับคุณอะไรเงี้ยคุณเป็นคนที่ nice มากอะไรเงี้ยครับก็เขียนประมาณนี้ใช่ครับ
อีกหนึ่ง moment ที่คนโฟกัสคือพี่แจ็คดึงเสื้อเราขึ้นโชว์หุ่น
เขาขี้แซวอะไรขี้แซวใช่เขาขี้แซวอะไรเงี้ยใช่ครับเขาก็จะมาแซวเราเรื่องนี้แหละอะไรเงี้ยเขารู้ว่าแซวแล้วก็แบบเออ เฮฮาปาร์ตี้ entertain อะไรเงี้ยเขาก็จะ take care ดูแลคนที่แบบไปงานของเขาในวันนั้นอะไรเงี้ยครับมันเป็นเจ้าบ้านที่ดีเจ้าภาพที่ดีจัดเต็มมาก ไม่รู้ว่าเจอสร้อยหรือยัง
อย่างอันนี้มันแค่ part ของปาร์ตี้อย่างงานอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มีโอกาสจะได้ร่วมงานกันบ้างไหมครับ
ยังไม่มีเลยครับใช่ใช่ครับยังไม่มีโอกาสเลยฮะแต่ถ้ามีโอกาสก็ดีครับใครสนใจก็ จ้างได้ครับผม ใช่ครับก็อยากร่วมงานพี่แจ็คเหมือนกันแต่เขาก็งานที่ไทยก็เยอะมากเหมือนกันใช่ครับ ครับ
อย่าง
ประมาณนี้
อย่างเรื่องหุ่นเราที่หลายๆคนโฟกัสพี่เต๋าหายไป ปลุกปั้นหุ่นมาอันนี้ไปทำอะไรมาบ้างครับ
พูดถึงหุ่นล่าสุดของเราน่ะที่เราโชว์ซิกแพค
เออหุ่นล่าสุด
อ๋อ
อะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้าง
ใช่เราก็อายุเยอะแล้วเราก็อยากจะมีซิกแพคสักครั้งในชีวิตอะไรเงี้ยครับเราก็เลยแบบเออละครปิดกล้องพอดีมีเวลาว่างแล้วเราก็ตั้งเป้าไว้เลยว่าโอเคอีก3 เดือนเราจะถ่ายภาพกัน ก็เลยเริ่มเข้าฟิตเนสเริ่มดูแลหุ่นตัวเองเริ่มคุมอาหารเริ่มอะไรเงี้ยครับก็ทำมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับมันก็ได้ประมาณ3 เดือนกว่าๆก็รู้สึกว่าเอ้ยเราพร้อมแล้วเราพร้อมที่จะลองถ่ายแล้วก็เป็นแบบ ร่าง ร่างแรกแล้วกัน
เออ
อะไรเงี้ยครับสำหรับเทรนเนอร์เพราะเทรนเนอร์บอกว่าพี่เต๋าอาจจะต้องมีร่างสองนะ
อืม
ผมก็เลยว่าร่างสองยังมีอีกเหรอพี่ บอกว่าต้องมีประมาณน่าจะประมาณกลางปีนี้ใช่ครับก็ทำต่อไปเรื่อยๆครับ
อืม อืม
ซึ่งทำออกมาก็รู้สึกว่าเออตัวเองสุขภาพดีขึ้น หน้าก็ไม่ต้องไปโบท็อกแล้ว
เออ
หน้าก็จะเดฟเองเลย
อ่า
ผมก็เพิ่งรู้ว่าออกกำลังกายเนี่ยไม่ต้องฉีดโบท็อกแล้วนะฮะหน้าเรียวเลยเพราะว่าไขมันมันหายไปแล้วสุขภาพเราก็ดีขึ้นแล้วก็ใส่เสื้อผ้าสวยขึ้นแล้วก็ มีงานเกี่ยวกับถ่ายแบบเข้ามาอะไรเงี้ยครับ
น้ำหนักเราลงไปกี่โลไหม
จาก71ตอนถ่ายตอนนั้นเหลือ63.5ลงมา
ภายในเวลา
7กิโลกว่า
เออเออเออ
3 เดือน3 เดือนใช่ครับ
เราภูมิใจกับ body ของเรามากน้อยขนาดไหน
ดูทุกวันเลยฮะ
เออ
<laughs> ส่องกระจกรู้สึกตัวเองมีความสุขมากเลย มันเป็นความสุขที่เราเอ้ยเราก็ทำได้ง่ายๆนะอะไรเงี้ยเราอยากหุ่นดีสักครั้งในชีวิตเราก็ทำได้อะไรเงี้ยก็อยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยครับเพราะว่า เราถึงแม้ว่าแบบเอ้ยตารางงานแน่นแต่เราก็ยังแบ่งเวลาได้อะไรเงี้ยผมเชื่อว่า อายุ30 40สามารถมีซิกแพคได้อยู่แล้วไม่ต้องเฉพาะวัยรุ่นอ่ะคุณได้แบบ30 40ก็คุณก็สามารถมีซิกแพคได้
มันถือว่าเป็นการถ่ายแบบครั้งแรกของเรานะที่แบบโชว์ซิกแพคโชว์อะไรอย่างเงี้ย
ถือว่าโชว์เยอะเลยใช่ครับ
ใช่
ก็ถอดทั้งทีนึงก็ต้องให้แบบให้มันเต็มที่อะไรเงี้ยครับก็คิดว่าเราน่าจะได้ภาพสวยๆออกไป
อืม
ซึ่งก็โอเคเราก็พอใจในร่างแรกของเราอะไรเงี้ยครับก็ happy มากครับใช่
ขอตัวเองเสร็จปุ๊บขอแฟนด้วยไหมคะว่าแบบฉันจะถ่ายรูปถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
คุณแฟนว่าไงบ้าง
เรื่องขอแฟนถ่ายรูปไม่ยากครับ
เออ
แต่ขอกิน clean เนี่ยยากกว่า เพราะว่าเขาก็ต้องอดกับเราด้วยไง
ค่ะ
อ๋อ
เขาก็จะไม่ได้ไปกินข้าวนอกบ้านหมาลงหมาล่าอะไรก็จะไม่ได้กินสุกี้ปิ้งย่างหมูกระทะที่ชอบก็อาจจะไม่ได้ไปเขาก็ต้องอดทนกับเราด้วย3-4 เดือนที่ผ่านมา อะไรเงี้ยครับ ซึ่งก็ดีเพราะเขาก็ได้ลดเหมือนกัน
เออเออ
<laughs> ใช่ครับ
เขาห่วงไหมครับพอเขาเห็น body เราถอดหรือเห็น six pack อย่างเงี้ย
เขาก็แซวนะแซวว่าส่องกระจกบ่อยจังเลยช่วงนี้อะไรเงี้ยครับแต่ไม่ได้ห่วงอะไรเงี้ยครับเพราะเขาก็รู้ว่าเราตั้งใจทำจริงๆเขาก็ support เราตลอดอะไรเงี้ยว่าแบบเราอยากจะมีหุ่นที่ดีเราจะ อยากจะแบบสุขภาพที่ดีอะไรเงี้ยเขาก็เนี่ยสนับสนุนเต็มที่ใช่ครับ
อย่างกลางปีอย่างไอ้ part นี้ก็คือมันแค่ใส่กางเกงในเวอร์กลางปีจะแบบเหลือน้อยชิ้นกว่านี้ไหมคะหรือ
ล่าสุดไปถ่ายเซอร์ราวมาก็ใส่สั้นมากเลยนะ
เออ
น่าจะออกเร็วๆนี้
อ๋อเหรอ
อ่า
ใช่ฮะใช่ครับแต่นั้นมันเป็นกึ่งแนวแฟชั่นหน่อย แต่ก็สั้น
อืม
เหมือนกางเกงว่ายน้ำเลยอะอะไรเงี้ยครับ ผมก็ยังไม่เห็นภาพเหมือนกันใช่ <laughs> ผมก็ยังไม่เห็น
สั้นที่สุดในชีวิตแล้วมั้ง
ใช่สั้นที่สุดในชีวิตแล้วสั้นกว่าตอนถ่ายละครอีก <laughs> สั้นประมาณเนี้ยอะไรเงี้ยครับก็ฝากติดตามครับเซอร์ราวครับเซอร์ราวใช่ครับ
จริงๆอย่างหุ่นเราชอบที่มันลีนประมาณนี้หรืออยากใหญ่ขึ้น
จริงๆก็ อยากจะมีกล้ามเนื้อมากกว่านี้อีกนิดนึงอะไรเงี้ยจนช่วงนี้รู้สึกว่ามันอาจจะแห้งๆผอมๆไปหน่อยช่วงไหล่ช่วงอะไรเงี้ยครับอาจจะต้องไปเติมๆขึ้นแต่ว่าอันนั้นต้องใช้เวลา
อืม
แต่ว่าถ้าซิกแพคอยากได้เลย3-4 เดือน อยากรู้ถามได้ ถามได้ถามได้ครับถามได้มีวิธีครับ
พอเราเห็น six pack หรือเห็น
ใช่ครับ
body ตัวเองแล้วมันชอบเคยคิดไหมว่าเอ้ยทำไมฉันไม่ทำตั้งแต่นานแล้วอะไรอย่างเงี้ยทำตั้งนานแล้วกับการถ่ายแบบ
ก็เคยคิดเหมือนกันครับแต่เมื่อก่อนก็เคยทำนะครับแต่ว่าไม่ได้
ขนาดนี้
เข้มขนาดนี้อะไรเงี้ยก็โชคดีได้ พี่เบสฟิตมาช่วยดูแลทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยเพราะอันนี้เขาเป็นปรมาจารย์ด้านการสร้างซิกแพคให้กับนักแสดงดาราอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับซึ่งมันก็ทำให้เราสามารถแบบมีหุ่นที่ดีได้เมื่อก่อนก็อาจจะมีนิดหน่อยนิดหน่อยขึ้นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยแต่ครั้งนี้ก็คือแบบจริงจังเต็มที่ ใช่ครับ
summer นี้จะได้เห็นเซ็กซี่กว่านี้อีกไหมคะหรือว่านอกจากตัวเรา
ส เซอร์ราวเนี่ยน่าจะเซ็กซี่สุดแล้วฮะใช่ครับติดตามด้วยครับก็ช่วงสงกรานต์พอดีเราไปถ่ายมาเรียบร้อยแล้วครับใช่ครับ ครับ
โอเค
โอเคครับ
โอเคครับเดี๋ยวแค่ถอดเสื้อถ่ายอาหารแมวแล้วเหรอตอนนี้ <laughs> ซึ่งไม่เกี่ยวกันขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับครับ